ย้อนไปในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ซิตี้เอาชนะเซบีย่าไป 3-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรกับซิตี้แล้วนะครับเนื่องจากผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปด้วยตำแหน่งแชมป์กลุ่มแล้ว แต่นั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่แฟนบอลหลายคนได้รู้จักกับเจ้าหนูคนใหม่ที่ได้แจ้งเกิดจากเกมดังกล่าวนามว่าริโก้ ลูอิสครับ สนับสนุนโดยกลุ่มเทเลแกรมฟุตบอลอโฮลิกพูดคุยภาษาฟุตบอลอัปเดตข่าวสารกีฬาวิเคราะห์ก่อนเกมพร้อมโปรโมชั่นพิเศษและกิจกรรมมากมาย แอดไปได้เลยตาม QR Code ดังต่อไปนี้หรือกดลิงก์เข้ากลุ่มที่คอมเมนต์ด้านล่าง ประตูของลูอิสในเกมนั้นนะครับเป็นลูกที่ทำให้แมนซิตี้ตีเสมอเป็น 1-1 ซึ่งมันก็ส่งผลให้เขานะครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนส์ลีกที่ทำประตูได้ด้วยวัยแค่ 17 ปีกับอีก 346 วันเท่านั้นทำลายสถิติของแข้งบัลลงดอร์ปีล่าสุดนะครับอย่างคาริมเบนเซม่าที่ทำไว้สมัยเล่นกับโอลิมปิกลียงด้วยอายุ 17 ปี 352 วันในเกมบู๊กับโรเซนบอร์กเมื่อปี 2005 รวมถึงทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของสโมสรด้วยนะครับที่ทำประตูได้ในศึกชิงถ้วยบิ๊กเอียอีกด้วย แต่เรื่องราวที่น่าสนใจของเจ้าหนูลูอิสยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับวันนี้จะขอนำประวัติคร่าวๆของแบ็คขวาดาวรุ่งอังกฤษผู้นี้มาเล่าสู่กันฟังให้แฟนๆได้รู้จักเจ้าตัวกันมากขึ้น ลูอิสเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับเพรสวิทไพทอนนะครับทีมเยาวชนท้องถิ่นของย่านแรดคลิฟและด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นเกินนักเตะวัยเดียวกันในตอนนั้นครับทำให้หลายทีมในอังกฤษตามจีบไม่ขาดสายแต่สุดท้ายเขาก็เลือกมาอยู่กับอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่อายุ 8 ขวบในปี 2012 ครับ ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ค่อยๆพัฒนาฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆก่อนจะกลายมาเป็นกัปตันทีมชุด U18 ในฤดูกาล 2021-2022 และเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็ได้เห็นแววจึงให้โอกาสลูอิสได้มีชื่อลุยในทีมชุดใหญ่ฤดูกาลปัจจุบันด้วยพร้อมกับโจชัววิลสันเอสแบนเพื่อนร่วมรุ่นจากอะคาเดมี่ โดยแข้งวัย 17 ปีผู้นี้นะครับได้ประเดิมทีมชุดใหญ่นัดแรกในเกมถล่มบอร์นมัธ 4-0 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังลงเล่นแทนที่คายวอลเกอร์ช่วงท้ายเกมครับจากนั้นก็ได้ประเดิมเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งในเกมถล่มโคเปนเฮเกน 5-0 ในเดือนตุลาคมโดยลงมาแทนที่ของเจาคันเซโลในช่วงท้ายเกมเช่นกัน จากนั้นเขาก็ได้โอกาสลงเล่นตัวจริงครั้งแรกในเกม UCL ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับกับเซบีย่าและสร้างสถิติใหม่ในรายการนี้อย่างที่หลายคนเห็นกันและฝีเท้าในเกมนั้นของลูอิสก็ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกปากชมเจ้าตัวเป็นยกใหญ่ บอสบอกว่าลูกนั้นเป็นประตูที่ดีจริงๆครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ฉลาดมาก เขาเข้าใจทุกอย่าง เขาทำประตูที่ยอดเยี่ยมและเล่นได้ดีมาก เขาลงเล่น 2-3 นาทีในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงปรีซีซั่นแล้วก็ช่วงซ้อม เรารู้ทันทีครับว่าเขามีบางอย่างที่พิเศษ การที่จะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แต่เขาทำให้คุณรู้จักเขาดีภายใน 2 นาทีเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆ เขารู้ว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้ 100% ครับ นี่ก็เป็นคำพูดจากเป๊ป กวาร์ดิโอลา น่าสนใจสุดๆครับว่าบอสจะให้โอกาสลูอิสลงสนามอีกครั้งเมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยผลงานในเกมพบกับเซบีย่าก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้าหนูคนนี้มีของสุดๆครับ และมีแววก้าวขึ้นไปเป็นเสาหลักของทัพเรือใบสีฟ้าในอนาคตอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว